ราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด สนับสนุนเกื้อกูลกันมาอย่างยาวนาน เป็นเวลาหลายร้อยปี และได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการระหว่างกัน เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2518 ตลอดระยะเวลา 50 ปี ได้สถาปนาความเป็นหุ้นส่วน ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน มีความร่วมมือเชิงลึกในทุกมิติ และมีการแลกเปลี่ยนการเยือนในทุกระดับอย่างสม่ำเสมอ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบรมวงศานุวงศ์ของไทย มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการเสริมสร้างกระชับความสัมพันธ์ และความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น รวมทั้งการส่งเสริมมิตรภาพและความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2543 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของนายเจียงเจ๋อหมิน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในขณะนั้น ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จด้วย และในครั้งนั้นทรงนำการแสดงศิลปะและนาฏศิลป์ไทยที่มีเอกลักษณ์อันโดดเด่นสวยงาม รวมถึงวิวัฒนาการแต่งกายของสตรีไทย และการแสดงแบบผ้าไทยที่สวยงามไปเผยแพร่ สร้างความประทับใจแก่ชาวจีนเป็นอย่างมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนมาแล้วถึง 3 ครั้ง ในปีพุทธศักราช 2530 2535 และ 2541 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีความใกล้ชิดกับจีนอย่างลึกซึ้ง โดยได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนมาแล้วมากกว่า 50 ครั้งในทุกมณฑล ทรงเป็นที่รู้จักในหมู่ชาวจีน ในพระนามซื่อหลินทงกงจู่ และทรงได้รับการยกย่องในฐานะทูตสันถวไมตรีไทยจีน และในปี 2562 ซึ่งเป็นปีฉลองครบ 70 ปี แห่งการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน นายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเครื่องอิสริยาภรณ์ รัฐมิตราภรณ์ แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นเครื่องอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ฝ่ายจีนมอบให้ชาวต่างประเทศที่สร้างคุณูปการสำคัญในการส่งเสริมมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างกัน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีความใกล้ชิดและทรงสานต่อความสัมพันธ์อันดีในด้านต่างๆ ทั้งด้านศิลปวัฒนธรรมและดนตรี ทรงใช้เครื่องดนตรีกู่เจิงเป็นสื่อในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์อันดี ในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรม สายสัมพันธ์สองแผ่นดิน หลายต่อหลายครั้ง รวมทั้งด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการแพทย์ที่ทันสมัย ทรงสานต่อความร่วมมือทางวิชาการ การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และการพัฒนางานวิจัย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เคยเสด็จเยือนจีนหลายครั้ง ล่าสุดในปี 2560 ทรงรับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขากฎหมาย จากมหาวิทยาลัยอู่ฮั่น พร้อมทรงร่วมการประชุมระหว่างประเทศ ว่าด้วยการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ และหลักประกันทางกฎหมายสำหรับข้อริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ณ วิทยาลัยธุรกิจไท่คัง กรุงปักกิ่ง เช่นเดียวกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เคยเสด็จเยือนจีนหลายครั้ง ทั้งในฐานะผู้จัดการทีมกีฬาขี่ม้า และผู้ฝึกสอนกีฬาขี่ม้ากองทัพไทย ในการแข่งขันกีฬาทหารโลกครั้งที่ 7 ปี 2562 ณ นครอู่ฮั่น และในปี 2566 ทรงเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาขี่ม้าประเภทศิลปะการบังคับม้า ในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ณ นครหางโจว มณฑลเจ้อเจียง พระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งยืนยันถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนได้เป็นอย่างดี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน